ประวัติ โหน่ง ชะชะช่า ชื่อจริง ชูศักดิ์ เอี่ยมสุข เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นชาวอำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ในอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และจบการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เมื่ออายุได้ สิบสอง ปี ได้เข้ามาในวงการตลก โดยเริ่มจากมีนักจัดรายการเชิญชวนเข้ามา และแนะนำให้โหน่งเต้นหางเครื่องอยู่วงดนตรีลูกทุ่ง สอนชัยเมฆวิเชียร หลังจากนั้นอยู่กับสายันสัญญา และเริ่มเป็นตลก โดยได้มีโอกาสแสดงหน้าเวที และหลังจากสายันยุบวง ก็ออกมาเล่นคาบาเล่กับครูยนต์สตาร์วอลคาบาเล่โชว์ หลังจากออกจากครูยนต์ก็ได้มีโอกาสร่วมอยู่ในคณะหลายคณะ ไม่ว่าจะเป็น คณะซุปเปอร์บอย คณะสี่ภาค คณะชูศรีเชิญยิ้ม เรื่อยมาจนอยู่ในคณะเป็ดเชิญยิ้ม โดยใช้ชื่อว่า โหน่งเชิญยิ้ม หลังจากอยู่ได้ประมาณสองปีกว่า หม่ำจกมก ได้ชักชวนให้มาร่วมเป็นนักแสดงรับเชิญในรายการระเบิดเถิดเทิง ของบริษัท Workpoint Entertainment และด้วยเอกลักษณ์อันโดดเด่น กับฉายาที่เป็นที่รู้จักกันดีว่า
พี่โหน่ง
พี่โหน่งนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ
เนี่ยยัดเยียดความเป็นผัวให้กับมึง
อ เฮ้ยแก้วจำได้แล้วโหน่งฮะโหน่งฮะโหน่งฮะโหน่งมาแวว
นั่นไง
ทำให้โหน่งสามารถแจ้งเกิดในฐานะนักแสดงตลก ในวงการโทรทัศน์ได้อย่างดีเยี่ยม จนในที่สุด ได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในแก๊งสามช่าในรายการ ชิงร้อยชิงล้านช่าช่าช่า อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ แปด กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ร่วมงานกับหม่ำจกมก และเท่งเถิดเทิง หลังจากนั้นจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น โหน่ง ชะชะช่า และกลายเป็นดารานักแสดงตลกชื่อดังจวบจนถึงปัจจุบัน ชีวิตครอบครัว โหน่ง ชะชะช่าสมรสกับกัญญณัฐเอี่ยมสุข โดยมีบุตรชายด้วยกันสองคน คือเดียและบุรี ผลงานที่โดดเด่น โหน่งเริ่มมีผลงานที่โดดเด่นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ จบจนถึงปัจจุบัน ทั้งในหน้าที่พิธีกร นักแสดง หรือแม้แต่ผู้กำกับ ผลงานละครโทรทัศน์ ผมมากับพระ คนสองคม แก้วกินรี ชายครับผมเป็นชาย ผลงานพิธีกร ชิงร้อยชิงล้าน ชัยบดินทร์โชว์ สงครามเท้าไฟ อัจฉริยะยกบ้าน เก่งยกห้อง เท่งโหน่งผจญภัย เท่งโหน่งวิทยาคม ขบวนการสามช่า ผลงานซิทคอม ระเบิดเถิดเทิง ตลกหกฉาก โคกคูณตระกูลไข่ ผลงานภาพยนตร์ ฟอร์มาลีนแมนรักเธอเท่าฟ้า สายล่อฟ้า เออเหรอ คนหอนขี้เรื้อนในคืนเดือนเสี้ยว โหน่งเท่งนักเลงภูเขาทอง เท่งโหน่งคนมหาเฮีย หม่ำเดียวหัวเหลี่ยมหัวแหลม สามสิบสองธันวา โป๊ะแตก ตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบ มือปืนดาวพระเสาร์ เท่งโหน่งจีวรบิน แคทอแวบแบบว่ารักอะ บอดี้การ์ดหน้าหัก ผลงานกำกับภาพยนตร์ เท่งโหน่งคนมหาเฮีย ผลงานมิวสิกวิดีโอ ลงขัน ศิลปิน อามโต้รุ่ง กินตับ ศิลปิน เท่งเถิดเทิง ซิงเกิล ไม่ได้กินทุกวัน พรสนั่นปีใหม่ ไก่ไก่ หลานสามช่า น้าคาราบาว รางวัลที่ได้รับ รางวัล Asian Television Award สองพันแปด สาขานักแสดงรายการตลกฝ่ายชายยอดนิยม และหากใครอยากติดตามผลงานของโหน่งชะชะช่า สามารถติดตามได้ตามช่องทางต่อไปนี้นะคะ